แบบนี้นะผมบันทึกหน้าจอ ก็เล่าเรื่องให้ฟังหน่อย คุณ ไอรีนอยากฟังเรื่องอะไรครับมาขึ้นมาคุยกันไหม ขึ้นมาคุยกันกดติดตามผมกลับมาหน่อยครับอยู่ประเทศไหนครับ ชื่อเหมือนไปอยู่ต่างแดน เหมือนไปอยู่ต่างประเทศ มา ขึ้นมาคุยเป็นเพื่อนกันได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ช่องผมก็ใจดีนะครับอย่างมากก็ปล่อยผีไปหลอกนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับผม ส่งกุมารทองไปทักทายนะครับ แล้วก็อาอาจจะส่ง ส่งควายไปเข้าท้องนะครับ แบบเนื้อควาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เออ พูดเล่นนะพูดเล่นก็ รายการผมก็จะผสมเฮฮาด้วยไม่ให้คนกลัวผีมากเกินแล้วก็คลายเครียดนะครับ คลายเครียด ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออารัมภบทเกี่ยวกับผีสักนิดนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมเชิญ พันธมิตรก่อน พันธมิตร เข้ามาร่วมเล่าร่วมพูดคุยถ้ายังไม่หลับกัน รอแป๊บหนึ่ง
พันธมิตรร้องเพลงอยู่
อ๋อพันธมิตรร้องเพลงอยู่ <laughs>
เนี่ยผมขึ้นสองจอเลยนะ
อ๋อเหรอมีมีสองเครื่องใช่ไหมครับ
สองห้องเลย
อืม
ใช่ครับ สองอ่ายุทธเดียวเนี่ยแต่ขึ้นได้สอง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 ไลน์เลย
อ๋อ เอาทำยังไง
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันขึ้นได้สองจอสองไลน์เลย
เอาเหรอ ทำยังไงทำยังไง
ผมลองผมก็เลยกดลองดูเมื่อกี้เนี่ย
เหรอครับมันเป็นวิธีเก่าหรือวิธีใหม่ครับ
มัน ครับ ก็คือว่าบางครั้งมันทำได้บางครั้งมันทำไม่ได้
อืม เออเออดีจัง
ครับ
มีคนสอนไหม
คือตอนนี้ผมว่าขึ้นห้องกัลยาอยู่ตอนนี้ เนี่ยผมเปิดเสียงให้ดู
อ๋อไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเพลงไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด เห็นอยู่เห็นอยู่ว่าเขาไลฟ์เพลงอยู่
นะผมเลิกผมเลิก คือ
สวัสดีครับ
ผมเปิดปุ๊บเดียว
มิสเตอร์สเน็กสวัสดีครับผม ไม่ไม่ต้องเปิดครับพี่ฟุกเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์เพลงครับ มีลิขสิทธิ์เพลงปิดไปครับ ไม่ไม่ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังเดี๋ยวช่องผมยุ่งครับ อะไรที่เกี่ยวกับเสียงเพลงเสียงแล้วมันจะมีลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวป่วน เดี๋ยวมัน เอ ไอ จับ หมายถึงว่าผมจะไปลงแอปแดงนะเข้าใจเนาะ อ่าสเน็ก
ได้ครับ
สเน็กเจอผียัง
ยังครับ นั่งเล่นเกมถึงตีหกกว่าเช้าก็ไม่เจอครับ
คุณเน็ก วิ่งหนีผี
อ๋อ แล้วพี่ฟุก
คุณเน็กตีป้อม
พี่ฟุกเจอผีเพิ่มหรือยังครับ
ยังไม่เจอเลย
ไม่ครับ
คิดว่าการเจอผีเป็นเรื่องที่ยากหรือเรื่องที่ง่ายครับ
เรื่องที่ยากครับ
เนอะ ไม่งั้นคนที่เขา อยากจะมีเซนส์พิเศษ เจอผีเป็นบุคคลพิเศษเขาก็เจอกันง่ายแล้วใช่ไหมสเน็ก
ใช่
อ่า
ถ้าอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนก็ไม่เจอหรอกครับ
อืมนั้นก็ต้องขี่จักรยานไปป่าช้าครับผม นะครับ ก่อนไปก็ขี่ขี่ช้าๆไปก่อนแล้วพอไปถึงป่าช้า เดี๋ยวถ้าเจอผีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขี่เร็วอัตโนมัติเองนะครับ จะปั่นแหลกไม่คิดชีวิต
ก็ให้ดีโซ่หลุด
<laughs> ผมเคยเล่านะเรื่องผีตอนเด็กๆอ่ะ ผมเคย อ่าอย่างนี้มีมีเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสเน็กปิดปิดปิดจอเอ้ยปิดไมค์ก่อนเล่นเกมเสียงดัง คือว่า
ที่ป้อม
สมัยเด็กๆอ่ะ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงาม แล้วโรงเรียนเนี่ย ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นวัด และวัดเนี่ยก็จะมีถนนในวัดเนี่ย คือพอเอางี้ เป็นตึก ตึกนะ ด้านหลังตึกก็จะมีกำแพงแล้วก็จะเป็นกุฏิพระยาวเลยตึกก็จะยาวๆใช่ไหม แล้วพอเดินเข้าเขตวัดปุ๊บ เลี้ยวซ้ายผ่านหน้ากุฏิแต่ละกุฏิ เลี้ยวขวามันก็จะมีทางออกเป็นถนนที่มุ่งสู่ป่าช้า แต่ถ้าเกิดตอนแรกยังไม่เลี้ยวซ้ายเดินไปเรื่อยๆก็จะไป อีกถนนเส้นหนึ่งที่อยู่คู่กับ อาถนนเนี่ยเอาเป็นว่ามันมีทั้งสามสามเส้นหลังจากเข้าเขตวัดแล้ว คือตรงกุฏิพระเนี่ยจะเป็นรูปตัวยูยาวๆไป พอเดินผ่านถนนที่หนึ่ง ก็เดินต่อไปอีกผ่านถนนที่สอง เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นถนนที่สาม ซึ่ง
ครับ
ถนนที่สาม เป็นถนนมุ่งสู่ ป่าช้า
อืม
มันเป็นการมองไปที่แบบยุคนั้นนะย้อนไปสี่สิบกว่าปีนิด
อืม อืม
ๆวังเวงใจเหลือเกิน เอาเป็นว่าสี่สิบ ผมเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียนนั้นตั้งแต่อายุ เจ็ดขวบปหนึ่ง แปดขวบเป็นนักดนตรีไทยนะครับ ชีวิตก็พาให้ได้ไปเจอ เพื่อนฝูงซึ่งบ้านเนี่ยจะอยู่รอบวัดเนี่ยแหละนะ อยู่เลยไปบ้างเป็นชุมชนบ้างเขาเรียกว่าวัดพระงามหนึ่งพระงามสองพระงามสามพระงามสี่ใครเคยไปเที่ยวนครปฐมจะรู้ว่า นครปฐมก็มีชื่อเรื่องข้าวหลาม อร่อยเช่นกันไม่แพ้ข้าวหลามหนองมนนะครับ ซึ่งชุมชนพระงามสองพระงามสามอะไรเงี้ย ประงาประมาณพวกเนี้ยเขาก็จะมีทำข้าวหลามอร่อยอยู่หลังโรงเรียน พอหลังโรงเรียนก็จะมีทางรถไฟ ข้ามไป แต่ความเจริญณปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยเยอะ ก็ไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้อะไอ้ตรงข้างๆป่าช้ากลายเป็นโรยเอ่อเขาเรียกว่าโรย ปูพื้นพื้นถนน และรถเนี่ยสามารถวิ่งผ่านไปผ่านมา เอ๊ยุคก่อนมันวังเวงน่ากลัวมากเลย แต่ แต่ยุคหลังกลายเป็นเส้นทางสัญจรของ คนนครปฐมแถวแถวนั้นนะนะ
อืมอืม
เออกลายเป็นความกลัวมันหายไปนะ มันเหมือนเหมือนป่าช้าเจริญขึ้นเยอะเข้าใจนะครับ
เข้าใจ
แทนที่จะวังเวงเงียบๆกลายเป็นผมผมก็เคยลองขับรถผ่านไป คือคือพอดีมีธุระไปทางนั้น แล้วก็ความที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ ก็อยากจะขับไปดูบ้างและลึกความหลังพอขับเข้าไปแล้วก็มองไปตรงป่าช้า เออมันต่างจากที่เราเป็นตอนเด็กๆเยอะเลย นะครับ
อืม
มันก็จะมีการขุดออกปรับปรุงอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ ความเจริญมันเยอะขึ้นความวังเวงความเก่าๆแก่ๆเหมือนสมัย
ใช่
แม่นาคพระโขนงสมัยปลายอยุธยาแต่นครปฐมนี่เขาเรียกว่ายุคทวารวดีแล้วก็ต่อต่อมาเรื่อยๆนะเข้าสู่ยุค รัตนโกสินทร์ใช่ไหม แต่จริงๆในยุคอยุธยาเนี่ย
ใช่
ประเทศไทยทั่วทั้งประเทศอะ สมัยนั้นมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสวัสดีคุณป้อมครับผมน้องป้อมสวัสดี วันนี้วันอะไร ศุกร์เหรอ หรือวันอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
วันศุกร์ครับอาจารย์ วันนี้วันศุกร์
อ๋อแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็วัน ก่อนก่อนหน้าวันศุกร์ก็วันดิบใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับตอนนี้
วันนี้วันเสาร์แล้วครับข้ามข้ามมาแล้วข้ามเที่ยงคืนมาแล้ว
อ๋อใช่วันเสาร์แล้ว วันดิบวันศุกร์ แล้วก็ วันต้มวันนึ่งวันตุ๋น วันทอดใช่ไหมครับ วันทำอาหารใช่ไหมครับผม อ่ะเล่าเล่าต่อเล่าต่อเรื่องหนึ่งก็คือว่า ผมผม อากาศเปลี่ยนนะช่วงนี้ไม่สบายบ้างไง ก็คือ จะมีเพื่อนน่ะ บ้านจะอยู่ใกล้ๆป่าช้า ติดกับวัด นะติดกับวัดแล้วก็ เพื่อนบางคนก็ใจกล้ามันไม่กลัวผี เพราะว่ามันอยู่จนชิน แต่ก็มีบางคนแต่แต่โดยมากนะเท่าที่ผมถามนะ คือที่เติบโตมาแต่เด็กๆมันจะไม่กลัวกันหรอกเออแปลกไหม คุณฟุกว่าไหม มันเหมือนคุ้นกับอะไรมันก็จะคุ้นกับตรงนั้นมันจะกลายเป็นความเฉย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 ไป
ใช่จะแบบว่าน่ากลัวแต่พอเราไปบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเฉยไปเลย
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาฟังช่องผีผมเนี่ยผมทไลฟ์มาจะครบหนึ่งปีแล้ว เป็นไหมทุกคนมันจะรู้สึกแบบชินนะ จากตอนแรกจะน่ากลัววังเวงผมนั่งไลฟ์ผมก็กลัวผีหลอกไปเหมือนกันแล้วก็กลัวนอกบ้งนอกบ้านนะครับ พอทำมาเรื่อยๆจิตกล้าแข็งมันเป็นความคุ้นชินน่ะ
ใช่
สวัสดีน้องป้อมครับได้ยินไหม
ใช่
ได้ยินค่ะพี่โชค
พี่โชคทำรีวิวแกะกล่อง ที่นั่งเก้าอี้แล้วก็ผ้าคลุมไปแล้วนะแชร์ไปให้ดูแล้ว ในในแอปแดงนะ
เห็นแล้วก็ตื่นเต้นเลยพี่โชค
เอา
อืม
แต่ว่าอย่างนี้ประกอบไม่ทันเพราะว่า
ตื่นเต้นเลย
อันนิดนึงคือคือน้องป้อมเขา ใจดี support นะครับ แบบ
ตื่นเต้นเลย
สนับสนุนเก้าอี้ที่นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้นั่งแล้ว แล้วก็เสื้อยืดอะไรเงี้ย
พี่โชคอย่าเพิ่งไปบอกสิ
ฮะอ๋อห้ามบอกใช่ไหม
พี่โชคอย่าเพิ่ง อืม
อ่าเมื่อกี้ผมผมผมไม่ได้พูดอะไรนะครับผมผมละเมอครับผมละเมอผมหลับในครับหลับใน
เปิด
ทุกคนไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยิน
ไม่ใช่ ปิดทองหลังพระครับ
<laughs> สรุปจะให้บอกไม่ให้บอก
เห็นรู้มันได้เลยวะ
ไว้มาเป็นร้อยก่อนเดี๋ยวจะค่อยบอกนะ
<laughs> ตื่นเต้นเลยสวยสวยพี่โชคสวย
เออแต่แต่ก็ลุ้นอยู่ว่าอุปกรณ์มันให้มาครบเปล่า
ตื่นเต้นเลย
มีบางตัวมันมันก็
พี่ฟุกสวัสดีนะคะ
มันก็ต่อไปแล้วอะ
ครับคนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่าย
มันได้เรื่องไหมพี่โชค
จะถ่ายตอนประกอบด้วย
อ่ะ
ฮะจะได้ได้งานในแอปแดงด้วย พอดีวันเนี้ยจะต่อแล้วช่วงบ่าย
อ่ะ
ช่างมาทำบ้านแล้วก็ทำบ้านพี่ชายพี่สาว มันลูกหมูมันตัดปิดใต้หลังคาไงเอ๊ะเอ๊ะทั้งวันเลยเข้าใจเนาะทำไม่ได้ ก็เลยไปปลูกต้นมงต้นไม้พอมามืดมืดมืดก็คุยกับแอดมินคุณกัลยาว่าเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้อมน้อยใจหลายวันแล้วยังไม่ทันประกอบแกะกล่องก็เลยถ่ายรีบแกะกล่องให้ดูเลยมาขึ้นช้าเนี่ย
อือฮึ
ใจที่พี่โชค
ฮะ
พี่โชคได้แล้วไม่น้อยใจหรอกค่ะ ดีใจที่พี่โชคได้แล้วจะได้มีสบายสบายเวลานั่งหลับไงพี่ฟุกเวลานั่งหลับจะได้ไม่ต้องเอียงขมำ
ดี
ใช่มันจะมีที่รองหัวอยู่
เดี๋ยวต้องต้องเอาต้องเอา
ห่วง
เออ
ห่วงสุขภาพพี่โชคที่เอียงขมำ
ผ้าเอาเชือกอะไรมารัดคอไว้กับเบาะใช่ไหม พอพอจะจะจะสับประงก
เอาเอา
ใช่
ก็จะติดใช่ไหม
เก้าอี้เก้าอี้ชายหาดนะ
พี่ฟุกที่ห่วงสุขภาพพี่โชคไงกลัวเอียงขมำหน้า
แบบนอนเอนไปเลย
อ๋อแต่นี่นี่นี่
ไม่แบบไร้
ได้
ที่
ไร้เก้าอี้ชายหาดเลย
หงายหลังไป
ที่
นอนไปเลย
ที่น้องป้อมเล่าอ่ะผมเคยดูเขาชื่อด็อกเตอร์บิ๊ก ก่อนมามาไลฟ์ TikTok ช่วงต้นๆน่ะ ผมก็เฮ้ยหน้าเหมือนไก่สมาพลเห็นดึกๆก็เข้าไปดูแกแกฮาแกตลกแกเป็นด็อกเตอร์
อ่ะ
นะแกไปจบ
อืมนั่นนั่นนั่น
จบจุฬาแล้วก็ไปจบนอกนะ
อืม
จบจบโทในไทยไปจบนอกต่างประเทศหรือ
นะ
อ่ารู้สึกว่าจะจบโทต่างประเทศแล้วมาจบ
แกจะมาไลฟ์ตอนเช้า
เคยเคยเจอใช่ไหมด็อกเตอร์บิ๊กอะ
ไลฟ์ตอนเช้าไลฟ์ทั้งวัน
แล้วมันอย่างนี้มันมีบางวันนะแกก็สอนสะเพลียเลยแล้วแกก็ยังมาอดทนเล่ามืดๆมันมีอยู่วันสองวันแกแกนั่งนั่งอยู่เนี่ย
อืม ใช่ แกจะ
นั่งนั่งอยู่แกหลับในแล้วแกก็ หัวพุ่งหายไปเลย <laughs> แล้ว
ใช่เลยนะป้อมกลัวพี่โชคเป็นอย่างนั้นนะพี่ฟุ๊ก
สวัสดีครับพี่โชค ไม่
สวัสดีครับผม
ประเด็นแกก็มาข้างหน้ามันเป็นไง
อะอะไรนะ
นะป้อมกลัวพี่ เป็นอย่างนั้นเลยหน้า
แกก็มาข้างหน้าเหมือนกัน
อย่างนั้นแหละ พี่ฟังคุณตั๊กเนี่ยป้อมกลัวพี่โชคก็เป็นอย่างนั้นไง
อะอะ อะไรหน้าหน้าอะไรนะ
ฟั่มลงมาน่ะ
อ๋อ
ฟั่มลงมาไงพี่โชคหน้าฟั่ม
บอกว่า เวลา
ก็
โชคนอนอ่ะโชคเอาหน้าลงไง
ข้างหน้า
ใช่จริงนะพี่ฟุกจะบอกพี่ฟุกบอกว่าไงป้าพี่โชค
อืม
พี่โชคหลับอีกแล้ว ผีหลับหลอกผีอีกแล้วครับท่าน
อืม
ไม่
ตลอดเลย
แต่ว่าข้างหน้า
พี่ป้อมห่วงสุขภาพแกไง
หลับอวดผี
ระยะข้างหน้านี่ไม่มีอะไรถ้าพุ่งก็หัวหม่งพื้นเลยข้างล่างเลยมุดไปเลย
ใช่จริง
ฮะ
พี่โชคพี่โชคคือว่าแหงนหลังนอนสบายสบาย
อืม
จะไม่แหงนอะไรจะก้มอีกกันเลย
หวังเป็นอย่างยิ่ง
เคย เคยนั่งตรงโต๊ะโต๊ะทำงาน
มี พี่ฟุกมีขาวางด้วยนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวพี่รอดู
ไม่ธรรมดา หลอกผี ไอ้สมชาติ
อืม
หลับอวดผี
เขาบอกว่าหลับหลอกผี
อ่ะจริงๆแล้ว
พี่โชคหลับหลอกผี
จริงๆแล้วมันเป็นสคริปต์เป็นสคริปต์พอถึงช่วงหนึ่งให้แกล้งหลับ <laughs> ให้หลับเป็นช่วง
เวลาแกเล่าอ่ะสนุกนะ
อันเนี้ยห่วงสุขภาพพี่โชคไงพอไอ้นั่นไปจะได้แหงนหลับไปเลยไงเอาหัว
เดี๋ยวถ้ามีใครเล่าปุ๊บนี่จะหมดสนุกเลย ไม่เวลาคนอื่นเล่าจะหมดสนุกกันนะแต่เวลาแกเล่าจะสนุกมากเลย
อืมพี่โชคแกมีมุกของแกไง
เพราะว่าแกจะหลับไงตอนคนอื่นเล่านะ
ๆไม่หรอกที่บาง
ใช่
แล้วเราก็
ครั้งหลับ
เทคนิค
หมดอารมณ์เลยทีนี้
ที่บางครั้งหลับเพราะว่าคนอื่นเราสนุกซะจนผมผมง่วงเลยไง
พี่ผมไปแล้วนะอาจารย์ อาจารย์
อะไรครับ
ผมไปแล้วนะ ผมไปนอนละ
ไปสกายไป
ไปไปไป
สเน็กเขาชื่อสเน็
นอนครับ
แพ้หรือชนะเมื่อกี้
กไม่ใช่สกาย
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่
ขอ ขอให้เจอผีเยอะๆนะครับช่องนี้จะรอฟังเล่านะตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่ไปเจอเยอะๆนะ
หลับฝันดีนะครับ
อ่ะก็เมื่อกี้เล่าถึงเพื่อนอยู่ในป่าช้าไอ้อยู่บ้านบ้านอยู่ใกล้ป่าช้า ส่วนตัวผมก็ฝึกความกล้าแต่เด็กๆบางครั้งเคยตามเพื่อนไปเที่ยวที่บ้านเขา มันก็บอกผมว่าอยู่ชั้นประถมนะประมาณป สี่ ป ห้านะช่วงหนึ่งอ่ะ บอกเอ้ยเดินไปทางไหนดี ไปข้างหน้าเหอะข้างหน้าคือนอกรั้วโรงเรียนแล้วก็ เดินกลับไปถนนข้างคลองเจดีย์บูชา ตอนนี้ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันไกลดังนั้นนะมันไกล เดินไปด้านหลังดีกว่า ผมก็ฮะอะไรพูดจริงเหรอด้านหลังก็คือ ถนนที่อยู่ข้างๆป่าช้าใกล้ๆกันเลย ซึ่งมันก็บอกมันเดินประจำแหละ ผมก็เอ้ยจริงเปล่าโกหกเปล่า ช่วงแรกผมก็ปล่อยให้มันเดินไปคนเดียวผมก็มองเออมันก็กล้าเดินนะ ก็เดินไปจนถึงลิบตาแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านมัน ไอ้ตรงเนี้ยก็ไกลไม่ต่ำกว่าสักประมาณสัก สี่ร้อยเมตร ได้โดยประมาณ หรือสามร้อยกว่าเมตร เอาเป็นสี่ร้อยแล้วกันมันไกลอยู่นะ ก็บ้านเขาก็เดินเดินไกลอยู่ แล้วตอนนี้พอถึงวันหนึ่ง ก็เดินกลับกับมัน ไปไปไปเที่ยวบ้านมันอยากอยากรู้ว่าคือคือผมเป็นคนตั้งแต่เด็กๆแล้ว อยากจะรู้ว่า เวลาเราเดินใกล้ๆป่าช้าอารมณ์จะเป็นยังไง แล้วมีมีบางครั้งชวนมันเนี่ยชวนไอ้เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนผู้ชายนะ จำชื่อได้แต่ไม่อยากพูดชื่อมัน
อืม
ก็เดินเดินเข้าไปในป่าช้า อยากอยากจะสัมผัสความรู้สึก ว่าจะกลัวไหมจะอะไรไหม แล้วมันก็จะมี
ครับ
เป็นภาคพิเศษคือ แกล้งกัน เข้าใจเนาะ มันมีอยู่คราวหนึ่งไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันเป็นนักวิ่ง เวลาแข่งวิ่งแข่งเนี่ย มันจะได้ที่หนึ่งมันวิ่งเร็วมากเลย ผมก็เดินไปกับมัน ถึงกลางป่าช้าไอ้บ้านี่มันวิ่งหนี มันวิ่งหลบไปเลยผมวิ่งไม่ทันผมก็เฮ้ย โอ้ตอนนั้นช็อกเหมือนกันนะเพราะว่า จิตจิตแบบบางครั้งยังไม่ค่อยแก่กล้า สักเท่าใดนัก แล้วก็แม้จะเป็นนักดนตรีไทยเล่นดนตรีไทยในงานศพนะ แต่ก็ มันมันก็น่ากลัวบางครั้ง และเรื่องของเรื่องคือผมเป็นคนเห็นผีไง ถ้าใครยิ่งเป็นคนเห็นผีเนี่ย มันจะกลัว double นะ ไม่ใช่ว่าเจอผีแล้วจะไม่กลัวนะ ช่วงวันไหน มันมันไม่รู้จะพูดว่าเป็นช่วงที่จิตเราตก หรือจิตอ่อน
อืม
หรือมันเกิดความกลัวขึ้นในความรู้สึกอ่ะมันเป็นมันเอง เอาเปรียบเทียบอย่างนี้กันเหมือนเหมือนร่างกายเราบางบางช่วงก็แข็งแรงมากเลยใช่ไหม บางช่วงก็ธรรมดาใช่ไหม บางช่วงก็อ่อนแอ ไอ้ช่วงที่ผมกลัวผีก็เป็นช่วงอ่อนแอแต่ถ้าพูดทางพระเขาเรียกว่า อาจจะเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับผม พระอาทิตย์ ก็ขึ้นทุกวัน พระจันทร์ก็มาตอนกลางคืน มันต่อต่อจากก่อนเมื่อกี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แล้วมีพระอะไรอีก คุณพี่พี่ฟุกต่อเลยเด้ อ่าคุณ พก ปกปกพูนอ่ะ
พระอาทิตย์ยังคงส่องแสง
อย่าร้องอย่าร้อง
ลมทะเลยังคงพัดแรง
มีลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง สวัสดีครับคุณอ่านว่าอะไร พกพูนโพกพูนโอเค เคยเจอผีไหม
ครับสวัสดีครับพี่โชคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเคยเจอผีไหมครับผม
โอ้โหผมก็เล่าช่องพี่ตลอดเลยครับผม
เออเออ
ก็ อ่าผมเปลี่ยนชื่อมาเป็นจากทหารบ้านนอกนี่แหละครับ
วัน จากอะไรนะอ๋ออะไรบ้านนอกนะ
ทหารทหารบ้านนอก
ทหารบ้านนอกครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมใช่
ตอนนี้เป็นทหารนอกบ้านไปแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห
วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรครับ
มีโหมีหลายเรื่องเลยพี่โอ้
อ่ะ มาเลยมาได้หลายๆเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอบันทึกใหม่รอแป๊บนึง
มีพี่คนไหนที่จะเล่า